ถือป่ะพี่น้อง ถือป่ะ ถือป่ะเฮก โอ้โหเปียถือป่ะพี่ ตัวนึงอ่ะ ถือป่ะถือถือป่ะถือ กูเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยโอ้โหไปหมดแล้ว พอวะ
หนัก
บ่เหลือครับบ่เหลือเรียบร้อยครับผม เบิ้งพี่น้องปอด เขียด เข้าไปได้เนี่ย ตึกตึกอยู่พี่น้องตึกอยู่ไปอย่างน้อย ต่อน้ำอ่ะ โอ้ปลากระบอกโอ้ปลาไหนก็มีตัวนึง ปลาอุ้ยคัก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 ดอกนี่ โอ้ปลาไหนน้อยกับ สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันกับผมอีกแล้วครับ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปนึงครับที่ผมพาพี่น้องมาเลาะครับมาตากฝนนะพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกแล้วใช่ไหมครับผมนี่ครับถนนยังเปียกเลยครับพี่น้อง โอ้ยน้ำเต็มไม่น้ำฮะ เขาก็ วางแผนกันว่าเขาจะมาตามล่าหา ป่านาคล้องครับผมป่านาไฟฮะ นี่ครับมากับพันทักครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ แต่พันนี้เนี่ย มากับ3 คนครับมื่อนี้ เป้าหมายเขาก็คือ มองใดมีน้ำไหลฮะเขาจะเอาแหเต้าลงไปครับผม ปลากระบอกกับปลาตะเพียนเขาจะปล่อยฮะมือนี่เขาจะเอาแต่ปลาไหนกับปลาคอฮะถ้าเขาได้นะพี่น้อง โอเคไป ติดตามเบิ้งพี่น้องว่าเขาจะมันบ้างมือนี่ นี่ครับนี่คือเป้าหมายหนึ่งครับ นี่ครับเปิดประเดิมเลยครับ แหเต้าลงไปนี่ลากขึ้นมานี่ ปลาไหนว่าต่ำกว่า10ครับนี่ คาดหวังว่า จวด แต่ความเป็นจริงแล้ว บ่รู้ครับพี่น้องโอ้โห พูดน่ะ ปลากระบอกวะ ปลากระบอกอีหลี <laughs> สารภาพละ
เออได้เขาจะทำน้ำเลย
เนี่ยอยู่เนี่ยสิ ว่าปลากระบอกลายเนาะ
บอกบ่อย
นี่ครับหลังเลิกงานครับผมเขาก็มาเลาะหว่านแหเบิง หาแนวอยู่แล้วกินครับพี่น้องไปกินแรง ไม่นี่เขาเป้าหมายเขาก็คือ ปลาไนฮะปลาไนกับปลาคอครับผม แต่ว่าปลากระบอกเขาจะปล่อยฮะเขาจะไม่เอาเพราะว่าปลากระบอกมัน ขี่ลายครับผมกินมันบ่ค่อยแซ่บอะไรครับเขาจะปล่อยฮะ โอ้พูดอ่ะ
กินแฮ
เทียมแม่อักยัก ปลาครับ มีหอดปลาทางมองครับปลาทางเพราะว่าปลาทางเขาก็ว่าเอาครับผม พูดอ่ะจวดขึ้นมา เอเลี่ครับมีแต่แนวเดียวพี่น้อง เนี่ย โอ้สามแต้มครับผม นี่ฮะ
ที่แต้มไปแต่แต้มนึง
สามสี่แต้มครับผมปล่อยไปแต้มหนึ่งละ
แต้มนึงก็สิไปคือ
นี่สิ่งที่ปล่อยอีก นี่บนเป้าหมายครับผมเขาจะปล่อยฮะ จริงๆแล้วมันก็กินได้อยู่หรอกครับปลากระบอกกับแซ่บอยู่ถ้าผู้ใดมักนะแต่ว่าผม
ถ้าลองไฟลงให้มันดู
ไป
ไม่เชื่อมันแค่พันนี่
นี่คันอยู่ฟองนี่วะ ลงไปให้นานบ่เนี่ย
ไปเพื่อพูดเนี่ย
ไปพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเป้าหมายต่อไปครับผม นันนี้พ่อป่าครับผม เรียกอาวุธหนักนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะไปจัดการฮะ ไม่รู้ว่าปลายังคือกันพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผม ไปยังน่ะ ไปไหนบ่ มาพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันครับ ไปในอ่างพี่น้อง
อาปากสูสิอยู่
เดี๋ยวเตรียมอาวุธหนักกัน
โอ้ขึ้นสนิมหมดเนาะ น้ำเข้า แต่ว่าว่านแหมัน อะไรอยู่หรอวะ แต่ว่าน้ำมันขึ้นหลายนะ พันมันก็สิ แตกไปที่พอแดง
พี่บอกน้ำไหลบ่น่ะ
น้ำเข้ามันนะ อาปากสูสิ
ไปพี่น้องไปเบิ่ง ถือป่ะพี่น้อง ถือป่ะ ถือป่ะถือ หูเปี่ยขึ้นป่ะพี่ ตัวนึงอ่ะ ถือป่ะถือถือป่ะถือ กูเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยโอ้โหไปหมดแล้ว พอวะ
หลายอยู่
บ่เหลือครับบ่เหลือเรียบร้อยครับผม โอ้จอบไปตั้งโดนนะ นึกว่าจะบ่คืนนี้ละ ไงวะรุ่นพี่น้องมารุ่นกัน ก็จะว่าหลายตัวอยู่มันตองสามตัวมาหน้าเมื่อกี้นี่
เป็นซีพูดแล้ว
อันไหนน่ะ แล้วบ่ขึ้นนี่ซื่อบ่ โอ้ใส่ไงอยู่ครับผม โอ้สีท้องกำลาม
ยังไงเป็นไง นี่ก็จะเจอ
โอ้ไงอยู่ไงอยู่
บางเทื่อตัวแรกนี่มากัน อันนี้มันรักกันเลย
โอ้ ก็สอดบ่
บัวแห้งบัวทอดเลย
ก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่เนาะ
ใส่สีที่สวนของทั้งเก้าแล้ว
ขึ้นค่อยๆไหม
ปกติเนี่ยยิงมันทะลุเลยเด้ ตาย
เนี่ย กบบ่
กบ
ไป ถือว่าสำเร็จไปอีกหนึ่งครับผม
ก็เป็นลายเดือนเจอตัวแรกมากันเอานะของคืนเนาะ
โอ้ ป๊าด โอ้ เบิ้งพี่น้องป๊าด เขียด เข้าไปได้แน่เนี่ย โอ้เป็นร้อยนะเป็นร้อย โอ้
อู้เกลียด
ป๊าด
เกลียด เอาตายเขาเต็ม
เฮ้ยปลาดุกก็เขียดน่ะ
ร้อยกว่า
ขึ้นหาทางขึ้นนะพี่น้อง
ไม่เกินเลยพี่เดี๋ยวนะ
โอ้สุสานเป็นสุสานเนาะโอ้โหเนาะ ตกไปเบอร์ติดด้วยเนี่ย
สุสานเกียรติ
อยู่ข้างล่างนี่ก็น่าจะหลายอยู่เนี่ย ที่มันตายไปแล้วนะ บริโภคเนี่ยเนี่ย ปลาดุกมันเข้าไปได้ไงเนอะ
ปลาดุกก็มีบ่
มีปลาดุกตายตัวนึงเห็นมั้ยน่ะ
มันมีแนวเข่าเลยเนาะ แต่มี
น้ำไหลมาเนี่ยน้ำไหลมาน้ำคลองตกนี่นะครับ
เนี่ย
คลองเส้นนี่ไหม
นี่ไปบ่ได้
ว่าพี่น้องเห็นปะ ป๊าด คือทางนี้กับทางนี้กับตาแหลงไปแล้วฮะ
มึงถามว่าพี่ไปเป็นที่ระบบมัน
เลย
เดี๋ยว
มันเฮ็ดอะไรดิ เดี๋ยวเพิ่งกันนะมันแรงมันหนามันตอบ ว่าไงว่าไงว่าไงมีตัวเปล่า
ตึก
ตึกตึกอยู่ป่ะ
ตึกบ่
บ่ตึกบ่ตักเลย ตึกอยู่พี่น้องตึกอยู่ไปอย่างน้อ ต่อน้ำอ่ะ โอ้ปลากระบอกโอ้ปลาไหนก็มีตัวนึง นี่ฮะ ปลาอุ้ยคัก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 ดอกนี่ โอ้ปลาไหนน้อยกับปลาไหนไงสองตัว มันพี่น้องมือเนี่ยมัน เดี๋ยวตัวน้อยเขาก็จะปล่อยนะพี่น้อง
ตัวน้อยจะปล่อยบ่
ตัวใหญ่ฮะ โอ้โหทู
โอ้มันสิเป็นสิบเนาะ
ตัวน้ำเหรอดิ นะเอาดิ
เข้า
บ่ออก
แค่มาเนี่ยเขาว่าสิเนาะ
โอ้ยจังไรก็บ่ออกแค่มาเนาะ นี่ปล่อยครับผมลูกมันครับผม ตัวใหญ่เติบไปครับแต่เขาจะปล่อยฮะไป ไป แน่นอน มานะครับมือนี่มากับนายพราน โอ้ผู้ใดผู้ดองปลาบอลนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพียงแค่นี้นะครับเนาะ ฝนเริ่มตกแห้งแล้วครับ สังเกตเบื้องหน้าเลยยับยับยับเนี่ยฝนตกเลยครับผมเขาก็ต้องกลับแล้วฮะ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องลากันเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องนอกเมือง Channel เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตาม รับชมคลิปเขาจนจบนะครับเนาะบ๊ายบาย